สิ้นสุดการรอคอย น้ำฝนพัชรินทร์ ประกาศตั้งท้องทายาทคนแรก ส่งท้ายสงกรานต์ เรียกได้ว่าอยู่ในวงการบันเทิงมาเป็นระยะเวลานานสำหรับน้ำฝนพัชรินทร์ เข้าวงการบันเทิงจากการประกวดมิสทีนไทยแลนด์ปีค.ศ. 2003 ด้วยการรับรางวัลรองชนะเลิศอันดับ 2 เริ่มแสดงละครเรื่องแรกกับทางช่อง 7 เรื่องรักได้ไหมถ้าหัวใจไม่เพี้ยนของค่ายดาราวิดีโอเป็นที่ทราบกันดีว่าน้ำฝนพัชรินทร์ได้มาคบหาดูใจกับพิธีกรหนุ่มอาร์มพิพัฒน์ซึ่งทั้งคู่คบหาดูใจกันมานานและได้เข้าพิธีแต่งงานโดยจัดพิธีตามประเพณีไทยท่ามกลางบรรยากาศโรแมนติกมีคนในครอบครัวเพื่อนๆรวมไปถึงผู้ใหญ่ในวงการที่เคารพนับถือมาร่วมแสดงความยินดีอย่างอบอุ่นต้องบอกเลยว่าสิ้นสุดการรอคอยเมื่อล่าสุดนักแสดงดังอย่างน้ำฝนพัชรินทร์นั้นได้ประกาศตั้งท้องทายาทคนแรกแล้วส่งท้ายเทศกาลสงกรานต์โดยเธอนั้นก็ได้โพสต์ระบุข้อความว่าต่อจากนี้ฝนจะเริ่มมีพุงแล้วนะคะทุกคนแล้วพุงก็จะใหญ่ขึ้นเรื่อยๆเพราะเบบีมาแล้วค่ะ #อาร์มน้ำฝน The Journey #NewChapter #Baby ขอขอบคุณแหล่งที่มาข่าวจากทีนิวค่ะ
และเพื่อไม่ให้พลาดทุกๆข่าว gossip ดารา อย่าลืมกดติดตามเพื่อรับชมคลิปใหม่ๆทุกวันได้ที่ช่อง Dara Gossip ขอบคุณทุกท่านสำหรับการรับชมและติดตามค่ะ